เด็กนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเริ่มเกมเท็ดดี้นะครับ
ไม่ช่วยเลย
Roblox นั่นเอง อ๋อมาไข่มุก พูดเลยทุกคนแม่ง
โอ้โห
เอาด่านแรกแล้ว
มันคุณอะไรนะคุณตายเลย
คุณชิฟิกมาช่วย
ตามมาดิ
จุ๊บแจงเป็นไงคุณชิฟิกอะ
ตายดิ
เพื่ออะไรอะก็ฉันคิดว่ามันกันได้ทุกตัว
มึงนะทำหน้าอีตอเหล
โอ้โห
ไม่เมื่อกี้มันคือผีบาทหลวง
วันนี้ผมก็จะมาเอ้ยนนท์มึงอะเด็กวัด
จริงเหรอ
มันเลยไม่กลัวไม้กางเขนฉัน
มันก็เลยจะฆ่ามึง
อ๋
มั่ว
หา
อ
อารมณ์คืออะไรรู้ไหม
ไหนวะ เองเราก็ไปหามันดิ
พี่อะบอกว่าให้แจงอะถือไว้
ไม่เดี๋ยวตาม
แหมใครจะไปรู้ฉันก็ถือไว้นี่ไงแต่ว่ามันเหมือนมันทำอะไรเจ้านั้นไม่ได้ฉันก็เลยรีบวิ่งเลย พวกนายเห็นแสงปะข้างหน้า
ไม่เห็น
อย่าพูดตามกู
อะไรอ่ะ
มันมีแสงสีม่วงอยู่แสดงว่า
สิ ไว้มันยังไม่
ทางแห่งรูนรกอยู่ข้างล่าง
โอ้นี่ไง
เห็นมันไม่เห็นฉันด้วย
ม่วงเชียวนะ
ไปค่อยๆค่อยๆไม่เอาอ่ะ
นายเราลงไปไหม
ไม่เอา
ฉันเคยลงไปแล้วน่ากลัวชะมัดเลย เหมือนกับเป็นทางรูหนอนที่ไม่มีวันสิ้นสุดและแถมไอ้เจ้าตัวนั้นมันเขมือบฉันลงไปด้วยพี่ไม้เมื่อกี้นายเกือบตกนะ
มาแล้วจ้านนท์ กูมาแล้วจ้า
เรียก
ครับผม
นนท์
ว่าขาพลิก
กูมาแล้ว
ไปเรื่อยๆเลยครับ
มานี่ตามกูมากูไม่ขุดให้มึงเลย
เราจะไปให้ถึงชั้นที่ 200 กันให้ได้เลยนะแต่ก่อนที่จะไปถึงนั่น
เป็นทุกคน
พวกเราอาจจะเจอกับอะไรแปลกๆแล้วก็เรื่องสยองขวัญมากมายนี่ประตูนี้มันถูกล็อกอะ
เอกุญแจม่วงไป
มีกุญแจไหมอะ
เออ
ไม่มีเลยนะเอาแฉลงงัด
ไม่รู้ดิ
ไปห้องครัวฉัน
ได้ไหม
ไม่น่าได้มั้ง
เปิดให้แล้ว
แป้ง
เฮ้ยเอเจอเท็ดดี้
ฮะ
ดูนี่เราเห็นพระจันทร์ด้วยตรงเนี้ย
อ้อมเอง ตามมานี่
จริงเหรอ
โอ้ยนี่เห็นพระจันทร์ด้วยอ่ะ
เดิน
เราลงมาข้างล่างไม่ใช่เหรอทำไมพระจันทร์อยู่ตรงนี้นี่
ฉันว่าจริงๆอาจจะเป็นไฟจากห้องแลบก็ได้ไม่ใช่พระจันทร์หรอก
เฮ้ย
หรอ
โอ้
ไป
ใช่ใช่ใช่
ทางอ้อมปะ
ที่นี่มันเป็นแลบทดลองปีศาจไงล่ะ
เท็ดดี้ยังไม่ตามมาเลย
อุ้ย เป็นทางยาวๆอีกแล้วจะเริ่มกลัวแล้วนะเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่ตามมา
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
หนีก่อนเองหนีก่อน
ประตูถูกปิดประตูถูกปิด พวกแกไม่มีทางรอดเด็ดขาด
หนีก่อนเองหนีก่อนแค่ไม่เราไม่หนีนี่เราต้อง
ฉันจะลงไปหาเอ้ยนี่เจอแล้ว
หยุดได้เบอร์เตอร์
เราเจอง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
หนีแล้วครับ
ใช่เปิดง่ายๆเลยครับผม
จะรอให้กูตายเหรอครับ
มามา
ช่วยกูด้วยมันวิ่งไล่ตามกูแล้ว
137 แล้ว
นับวันยิ่งหลอนนะเนี่ยเราเจอปีศาจมากี่
แป๊บเดียวเอง
นี่ถือเองอันนี้เองอย่าปิดไฟฉันเดี๋ยวฉันปิดเอง
ตัวแล้วฉันจำไม่ค่อยได้เลยอะ 5 ล้านตัว 5 ล้านตัวเลยเหรอ
ตัว
เอ้ยเองเข้าไปก่อนเดี๋ยวกูปิดตาม
ตรงเนี้ยมันเป็นเหมืองเก่าจริงๆด้วยฉันเจอ pickaxe อะฝังอยู่ตรงนี้ด้วยอะ
เฮ้ย หายแล้ว เฮ้ย
เราจะเอาใช้ไหมล่ะ
เองรีบเปิดทีเดี๋ยวฉันจุก
ไม่เอาอะสงสัยจะใช้ไม่ได้ ทางยาวอีกแล้วพี่กีทางยาวอีกแล้ว
รีบเปิดแล้วนอนรีบเปิดเร็ว
โอ้ยมีแรงออกมาเลยเนี่ย 139เนี่ยจะครึ่งทางแล้ว
โอเคไปต่อเลย
มันอยู่หลังฉัน
อุ้ยห้องโล่ง
ห้องโล่งๆครึ้มๆแบบนี้แหละผีชอบออกนักเชียว
170
แซนด์วิชมาให้หน่อย
ว้าว
มาเข้าที่ละคนเดี๋ยวฟังอีก
ห้องกงขัง
เอาแซนด์วิชกับผมฉันกินได้แล้ว
ไปกันต่อฮะ
เช็ดดี้อยู่ตรงนู้น
ใจ ที่มันมีห้องโกงขังเยอะมากเลยไม่รู้ว่าไว้ขังอะไร
เฮ้ย
อะไร
ตายหนึ่งกับเล่น
ฉันไม่รู้ไว้ขังอะไรแต่มันกำลังจะฆ่าเราในนี้
ยิง เฮ้ยเพื่อนก็วางเดี๋ยวเพื่อนยิงไม่ถูกทางเอง
ซ้ายมือประตูซ้ายมือ
เพื่อนยิงไม่โดนหรอกโอ้หาย
จะดึบ ขึ้นไปด้านบนนะ
ขึ้นแล้วขึ้นตามไปตามอยู่
ไปเองแซ่
เราจะไปอย่างรวดเร็วครับจนกว่า
ยิงดิไม่ยิงเตะก้านคอเลย
ถ้าเราอยู่ช้าไอ้มันมาแล้วมัน
เฮ้ยมันจะ
เองเพื่อนกูบอกแล้วเพื่อนเล่นกากกูช่วยเอง
มาแล้ว มันมาแล้ว แอบแล้ว
ยิงดิ
แอบแล้ว
ยิงดิไม่ยิงอยู่วะ
โอ้โห รับกลับไปแล้วอ่ะ
กาก
เสกคาถามหารวย
โง่
มันไปแล้วมันไปแล้วพวกเรารีบหนีแล้วโอกาสนี้ไป
ไปเอง ไปเอง
ไป
ไปหาคีย์การ์ดกัน
อุ้ย นี่ห้องอะไรอ่ะ
ห้องประตูชมพูจะมีไข่
ลงรู้
Easter egg เว้ย
ไม่รู้ลงมาก่อน
ไป
ผมนี่ผมได้ไงจับมันรู้มาตรงนี้เลย
กินได้ไหม ไม่กูบอกห้ามกิน
โอ้น่าทะลุลงไปไหนเนี่ย
มันทะลุไหน
โอ้โห
เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะ
มันค่อยๆสลายตัวไป
เฮ้ยเพื่อนรอฉันด้วยฉันลงไม่ได้
มาเริ่มกับเพื่อนผมนะครับตอนนี้ผมจะใกล้
อ่ะ
ค่อยๆลงจุ๊บแจงไม่ต้องกลัวตกข้างล่างมัน
ตายแล้วนะคะเพราะอีเท็ดดี้จะวิ่งไล่แล้ว
ไอ้ที่ลงไป
มีพื้นอยู่
เออว่าอย่าบอกนะอย่าบอกนะใครถือลูกดอก
นายใช้แฟลชสเต็ปวาร์ปลงรูไหม
ตอนนี้ผมเจอคนถือลูกดอกปลากาเลยครับ
พวกเราลึกเข้ามา ใน
ไปใครกูขายเยอะแท้บอก
ใต้โรงแรม ฉันไม่รู้เลยนะว่าหลังจากที่พวกเราเจอ150แล้วมันจะเป็นยังไงเกิดขึ้น
เปิดทำไมว่ากู
ที่โรงแรมดี
ตอนนี้เป็นทางที่ถล่มอีกแล้วอะ
ฉันเจอแต่ทางเดิมๆอ่ะ
เฮ้ยเอจะเจอเท็ดดี้อยู่ข้างหน้าด้วย
ที่เราเจอปีศาจมากี่ตัวแล้วก็ไม่รู้เนาะ
มันดักหรือเปล่าวะ
น่าจะประมาณ 5 ตัวแล้วเอ้ย
เออว่ะเผื่อมันดักเราต้องเดินอ้อมเองเราต้องเดินอ้อม ไม่เดินอ้อม
เป็นอะไรอะ
อะไร
ไม่รู้
เดินอ้อมเพื่อไม่ให้เท็ดดี้เห็นถ้าเกิดเห็น
ผมไม่เห็น
ไม่รู้เข้าไปดูดิ
นี่ชิบหายเลย
ได้
เอ้ยฉันเจอเพื่อนกระโดด
เฮ้ยพวกแกมาถึงฉันด้วยอ่ะ
ฉันเจอทางออกแล้วอย่าฉันลากเท็ดดี้มาเอ้ยลืมไปว่าเท็ดดี้ยืมไปแล้วไปดีกว่าเว้ย
แล้วเราสู้กับมันยังไงอะ
ฉันไม่รู้
มึงจะถือลูกดอกอะไรนักหนาวะเตะให้แม่งเลย
ฉันจะกำจัดพวกแกทีละคนสอง
จบแล้ว
และจากนั้น
ไปได้ไหมตอนนี้ผมกำลังซื้อชุด
พวกแกก็จะค่อยๆตาย
แต่งชุดเลยด
มันค่อยๆเอาของลอยขึ้นไปอ่ะฉันคิดว่าตอนที่ของมันตกพื้นพวกเราน่าจะสามารถเดินได้ปะ
ี ตีร้องไห้แม่งเลย ทุเรศตบหน้า แมวตบ
หาโค้ดเพื่อน
ตบบ้างตบหน้า
มันมองฉันเรื่อยๆเลยอ่ะ
ได้ไหมโอ้เปล่า
จะไปไหนเหรอ
ตาเอาน้ำตา
อยากออกไปจากที่นี่เลยสิ
ได้เลือกดักปากแม่งเลย
ฉันมีไม้กางเขนนะเว้ย แกทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก
เลือกอย่าง
รอจนกว่าของจะตกพื้น
นายจับมันได้ไหม
มันจับไม่ได้เลยพี่ไม้ไป
หาโค้ดเหรอ
ต้องมองหน้ามันเรื่อยๆปะ
นายมีโค้ดไหมอะ
เจอแล้ว81
พี่เกดแล้ว 81
อะไร 81วะ
81ไม่รู้ว่ามันเป็น81อ่ะ
ใช่รหัสหรือเปล่า ฉันไม่ยอมปล่อยพวกแกออกไปง่ายๆหรอกนะไอ้พวกมนุษย์สกปรก
บอกแล้วถ้าเกิดแกทำแบบนี้
เอาตายเลย
81เท่าไหร่
มันมีแค่นี้81
เราเจอ115
115
นึงนะของมันลอยอยู่เพื่อน
เฮ้ยมันกำลังดาวน์โหลดอยู่ฉันไม่รู้115ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะ
มัน11581หรือเปล่า
เรามีใส่ได้แค่3ตัวเปล่า
เดี๋ยวนะฉันลองใส่ดู11581 รหัสกำลังประมวลผล ไม่ถูกต้อง ห้องนี้กำลังจะกลายเป็นสีม่วงหมดแล้วทุกคน หารหัสผ่านเข้าไปอีก
นนท์จะเจอข่าวแล้ว โหพี่อย่าเล่น
อ๋อรหัส
ลอย
นนท์
รหัสตัวที่สามคือ8รหัสตัวที่สองคือ 5
นนท์ เราขอ
รหัสตัวที่
หน้าทางออกแล้วเอง
อ๋อ
คือยังไงนะ
มันใส่หมดได้กี่ตัว
3 ตัว
นี่เทคนิคไม่เล่นแล้ว
858
858
ไม่นนท์เมื่อกี้เปิดได้ผ่านแล้ว
อะไรอ่ะของลอยของลอย
ไม่รู้อะรหัสนี้พี่กิจให้มา
เองเมื่อกี้
อาจจะเป็นหวยงวดนี้ก็ได้ ไม่ถูกต้อง โอ้ ไม่จริง พวกแกจะหนีออกไปเลย
รอสอน
โอ้ย พี่กิจเก่งมากเลยทำยังไงอะ
เอาก็มันเขียนอยู่ว่าเลขตัวที่เท่าไหร่เลขตัวที่เท่าไหร่
อ๋อ
เก่งมาก
โอ้ยฉลาดมากเลย ไปต่อกันที่164
เอ
อย่างต่อเนื่อง
อุ้ยห้องขาว
เพราะอะไรอะ
ไม่รู้
ไม่ขาวจั่ว
ถึงไม้กางเขนรอเลย
ไม่อุ้ย
อะไรอ่ะ
หวัดดีจ้า เห็นฉันไหมจ้า
ไม่เห็น
พวกเธอจะตกหลุมพรางพวกเราและตายในท่อนี้ตลอดกาล
คันโยกอ่ะ
ในนี้จะมีแก๊สพิษ
เรื่องของเรื่องนี้ดูกันเกิด
ถ้าเกิดไม่ทันแล้วก็ นั่นไง นาย